ใช่ มันก็แล้วแต่คน
น้องอะไรนะ เดี๋ยวเขามีอุปกรณ์แล้ว มันจะไม่อบไม่ร้อนใช่ไหม
เรามี
จังหวัดศรีสะเกษ เคยรู้จักเขาแต่น้องฟีฟ่าค่ะแต่ว่าชื่อจริงชื่ออะไรต้องสัมภาษณ์เองแล้วล่ะค่ะเนี่ย อันนี้เกรดนี้ส่งโมเดิร์นเทรดนะ กิโลคะเนี่ย
โลกนี้ประมาณ8 ถึง 10ครับ 8 ถึง
โอ้โห
10 โล
นี่คือตกไซส์
ไซส์นะครับ นี่คือไซส์จัมโบ้ครับ
จัมโบ้
ใช่จะว่าใหญ่
ตัวนี้ส่วนใหญ่เข้าห้องเย็น
อ๋อห้องเย็น
อ๋อห้องเย็น
เข้าห้องเย็นเข้าแก่น
สวนนี้เป็นสวนแรกที่แบบ เปิดปางมาก
นะครับ
ต้องป้ายยาอยู่เนาะ
ถ้าพูดจริงๆก็มันก็แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ป้าย
ชุมชนอ๋อของตำบลพาน
แล้วก็ทำไม่มีครับ
เราเริ่มตัด
นี่ GI
ปกติจะตัดก่อนหน้านี้ค่ะ
นี่ค่ะ GI
วันนั้นถ้า
ก็คือมาตรฐานที่เป็นเกษตรปลอดภัยค่ะนะคะอันนี้จะเป็นคณะทำงานของท่านจุรินทร์กระทรวงพาณิชย์ค่ะ นี่ค่ะน้องฟีฟ่า ร่วงทุเรียนเขาจะช้ำใช่ไหมคะ
ทำไมมันถึงได้คำว่าหนามสะอาด
น้ำสะอาด
แล้วคอนเซปต์เขา
นะ
ผมจะใช้คำว่าอะไรดี นั่นคือการบำรุงนะครับ อยู่การบำรุงครับคือเวลา
อ๋อเขาบำรุงดี
ยาบำรุงฆ่าแมลงอะไรนี้คือเขาถึง นะ
มาตรฐาน GI
ครับ
นะคะ สวนนี้โอ้แต่สวนนี้ของเขาสวยจริงนะ
อ่า
ต้นทั้งนี้ทั้งหมด
แต่ดูแลได้ดีมากเลย
ก็มัน 100 ลังก็ขึ้น100 ลังแหละถ้ามันเกิน
ก็อยากฝากให้พี่น้องชาวไทยนะครับ เปิดใจลิ้มลองทุเรียนภูเขาไฟ ของขึ้นชื่อของดีศรีสะเกษนะครับ อยากให้ลองชิม ลองทดลองดูนะครับว่าทุเรียน รสชาติกรอบ หวานมันเป็นยังไงของดีศรีสะเกษครับ
วันนี้เรามาเยี่ยมสวนนี่เป็นสวนแค่หนึ่งสวนในที่น้องฟีฟ่าเขาเป็นผู้รวบรวมนะคะที่ความมุ่งมั่นปรารถนาของดร.จุ๋มที่ทำสารต่อระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรก็คือ การตลาดนำการผลิตค่ะนะคะคอนเซปต์ของเราก็คือการตลาดต้องนำการผลิตก็คือต้องมีตลาดให้กับเกษตรกรนะคะและตัวเกษตรกรเองเนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองที่จะไป ขายใน modern trade หรือห้างสรรพสินค้า หรือตลาดส่งออกได้ด้วยตัวเอง เนื่องจากเขาจะต้องดูแลทั้งสวนนะคะ ดูแลทั้งครอบครัว และก็ต้องดูแลพืชผลของเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องหาคนกลางที่ไม่ใช่พ่อค้าคนกลางนะคะ เขาเรียกว่าล้งชุมชนนะคะ เราจะมาสร้างล้งชุมชนด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะเราจะเปิดมิติใหม่ของเรานะคะ ในเรื่องของทุเรียนเป็นหลักก่อนว่า เราจะทำเรื่องล้งชุมชนทุเรียนนะคะ วันนี้เราก็เจอดาวนะคะเขาเรียกว่าดาวเด่นนะคะ ดาวในป่าทุเรียนค่ะนะคะ ก็จะมีน้องฟีฟ่าที่เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่นะหัวไวใจสู้นะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็เป็นเกษตรกรลูกหลานของเกษตรกรเหมือนกันนะคะ เขาจะสามารถรู้ว่าสวนไหนคุณภาพสวนไหนดีนะคะ หรือถ้าซื้อไปแล้วบางทีทุเรียนมันอยู่ในลูก เราไม่รู้หรอกค่ะข้างในมันเป็นอย่างไร เขาก็จะสามารถที่จะเคลมลูกค้าได้ หรือตอบโจทย์ลูกค้าได้ และก็สามารถที่จะเอามาปรับปรุงสวนที่เขาเอาไปเนี่ยค่ะว่าสวนนี้ไม่มีคุณภาพอย่างไรต้องปรับตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของล้งชุมชนค่ะนะคะ